นิยมกาแฟกันมากๆที่ฮอนดูรัสก็เช่นเดียวกันค่ะนักลงทุนแล้วก็บรรดาเจ้าของธุรกิจก็เลยใช้โอกาสนี้นะคะในการเพิ่มกระแสความนิยมการบริโภคกาแฟโดยเฉพาะกาแฟของจีน ไชน่ามีเดียกรุ๊ปรายงานนะคะว่านักลงทุนด้านกาแฟจากฮอนดูรัสอย่างเช่นไมเคิลบาราดัตค่ะกำลังปรับปรุงศักยภาพในการแปรรูปเมล็ดกาแฟของเขาด้วยการลงทุนในเครื่องจักรใหม่ตอบโจทย์วัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่ตอนนี้นะคะกำลังเฟื่องฟูอยู่ในจีนอีกด้วยการบริโภคกาแฟในจีนนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างเช่นเดียวกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะทำให้นักธุรกิจจากฮอนดูรัสนั้นสนใจเพราะจะเห็นได้ว่าตามเมืองใหญ่ๆหรือแม้แต่แถบชานเมืองจะพบเห็นร้านกาแฟเปิดใหม่ผุดขึ้นอย่างมากมายข้อมูลจากองค์การกาแฟนานาชาติหรือว่า ไอ ซี โอ ระบุนะคะว่าประชาชนในจีนนั้นดื่มกาแฟกันเพิ่มมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองห้าหกหก เทียบกับปีก่อนหน้านี้แล้วก็กลายเป็นตลาดขนาดใหญ่สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในทวีปอเมริกาใต้หนึ่งในนั้นคือเกษตรกรจากฮอนดูรัสค่ะบาราดัตนั้นได้เดินทางไปร่วมงานมหกรรมแสดงสินค้านำเข้านานาชาติที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมาเขาได้ไปแนะนำสินค้าเมล็ดกาแฟชนิดพิเศษของฮอนดูรัสที่ปลูกในพื้นที่ภูเขาสูงซึ่งไม่เพียงแต่ได้เป็นพันธมิตรกับบริษัทของจีนนะคะแต่เขายังได้รับการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟมากจนน่าพอใจอีกด้วยทำให้ถึงขั้นว่าต้องสร้างโกดังใหม่เลยทีเดียวแล้วก็เครื่องจักรใหม่ๆอีกด้วยเพื่อจัดเตรียมการผลิตส่งออกบาราดัตเล่านะคะว่าปีนี้เขาส่งกาแฟไปยังจีนเป็นปีแรกและคาดว่าจะมีการส่งกาแฟไปจำหน่ายประมาณ สี่ร้อย ตันหรือว่า หกพัน กระสอบซึ่งเขาก็หวังค่ะว่ากาแฟฮอนดูรัสนั้นจะเป็นหนึ่งในกาแฟที่บรรดาคอกาแฟจีนนั้นชื่นชอบแล้วก็ให้ความนิยมค่ะ